มาทำไมมาเลี้ยง
เอาป้าเมื่อวานจะไปใส่มาเมื่อวานน่ะ
แล้วอะไรของผม แต่ของผู้ใหญ่ให้หน่อยอย่าไปยุ่งไปเกี่ยวนะ
โอ้ขอโทษครับ อันเดี๋ยวอันลุงพันธุ์เจ้าคือปล่อยตัดผู้เดียว ฮะ
อันหนู
เจ้ามานั่งกินข้าวอยู่นี่เจ้าคือปล่อยเพิ่นตัดหญ้าผู้เดียว
เมื่อวานเพิ่นมีภารกิจเพิ่นบ่ได้ตัดเมื่อวาน
เพิ่นอู้เมื่อวาน
ครับก็เลยดำเนินการให้แล้วเสร็จยังหลายหม่องอยู่ให้เพิ่นดำเนินการเลย
ก็ได้ใส่
ถ้ากระเพาะลำข้างนี่แหละเป็นเป็นอะไร
แล้วซื้อมาไปล่ะ ซื้อมาไปหลังคาหัน
ข้างก็แบออก
เขาก็ไม่ว่าเออ
ไปสื่อที่
งบเลย
แล้ว
งบเลย
อ่ะเรียกบิน
โอ้ก่อยถามไปเพิ่นจังไดเอ้าถามงบเกินถามงบน้ำปลาตัวเกิน
เอาแบบนี้
อนุมัติยังอนุมัติยัง
เก็บบินอะไรกันอยู่บ่บินน่ะแต่มันหายได้บินน่ะ
ถามมันไม่พ้นแล้วจะไปถามยังงั้นจะไอ้น้ำข่อย
ทางบ้านทางบ้านบินมาเก็บให้มันบอกว่าละเอียดจะจี้ได้ไหน เก็บบินมาให้กัน
เออก็คือคือจังว่าล่ะจะเอาออกขังคือว่าล่ะจักเมตรห้าสิบ
ทางเอาถ้าทางเอาออกข้างให้มันแล้วจะไปซื้อที่เดียว
เออ เออเออเออ
ก็
เออไปไปไปบอกเราไป
ถ้าไปบอกไปให้มันได้พอปะ
โอเคโอเคโอเค
ข้างหน้ามันก็ขาวนะมันตก
ว้ายกินที่พี่กันแดดบุดิเนี่ย
ข้างหน้ามันก็ขาวขาวอยู่ยังไง
เอากระขาวแล้วก็ท่าครีมกันแดด
จะไปข้าขี้อยู่อ้าว
เจ้าเราวันผู้ให้คือเจ้าหน้าพ่ออาบ
จะไปทางไหนเลย
ขาวบ่
ว้ายครีมกันแดดที่พี่เลยครับผมนะขาวอ่องต้องผมนะ
แต่ว่าขาวขาวกับยาสิ
เอาแม่นบ่
เจ้าเปิ้ล
โอ้
เอ้ยว่าถ้าครีมที่พี่ได้เนี่ยนะ
ของยา
กันบ่ใส่คือเหลว
ของยาสิยังแบบ
เจ้าใส่กี่เจ้าใส่กี่ที่
อยากจะมัน
ใส่เจ้ายางน้ำมันเบิดนี่เบิ้งหน้าขาวก็เบิ้งเขาบ่ขี่ขี้ใส่
ประหยัดไปเนาะประหยัดไปประหยัดมันเบิด
เบิ้ลแล้วก็จะไปลักเอาก็ได้ดอก
ไม่ดูให้ไงยังทำไม
ขวเอฟที่เสื่อยข่อยสามหลอดผมเนี่ยเมื่อกี้นี่ไฟแล้วบ่กี่ที
โอ้ได้สามโหลด
เออเอฟซีซื้อให้
โอ้
สามหลอด
ได้สามหลอดมันใส่มาสามหมื่น
บายอย่าบอกเลยใส่ได้เป็นอาทิตย์อยู่เด้อ
ใส่บ่ดีเหมือน
ใส่ กันแบบ
มันมันดีอย่างหนึ่งมัน
หนากันหน่อย
มันมันมันเวลาเหงื่อออกมันบ่มันบ่มันมันบ่อันนั้น
เออ ก็ลอกออกเลย
มันบ่ออกมันมันติดทนนานทั้งวัน
แม่น
เอานะ
ยังบ่แรงมากยังบ่แรงมากเอาสบู่อีกสบู่ล้างน่ะ
อ๋อเจ้าจึงรอขึ้นรอ
ว้ายธรรมดาที่ไหนนะ นี่น้ำบ่อาบนี่นี่น้ำบ่อาบ
การอาบไปแต่ก็มาท่าอย่างนั้นมากินข้าว้
โอ วาสันเนาะโอ้ โอ
บ่ให้กินน้ำเด้อ
้อันนี้ก้อยเห็ด
วะ บ่ให้กินน้ำเด้อมันสิเบิด
โอ้ให้กินน้ำแหน่ครับให้กินน้ำแหน่โอ้แก้ว
อืมเอาไป
เราเข้ามาหมดเศร้าดิ
อืม
มือนี่
ใครเจ้า
มือนี่ไม่ได้ใส่ที่เราว่าจริงเนาะเจ้าเนาะ
ไล่ยัง
มาและได้มารอเจ้าอยู่
กินแล้วคอย
ไล่ตัวยูทูบอ่ะ
ไปเจ้าไปแล้วไปให้กินก่อน
อ๋อ บ่ครับบ่บ่ ท่านไหนเหี่ยวกินเที่ยงพุ่นละกินเที่ยงพุ่นละไปกินก๋วยเตี๋ยว
ท่านเจ้า
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเริ่มเที่ยงพุ่นละ
เดี๋ยวมัน ไหลสองไหลตั้งไหลเลย
ของข่อยวันที่สิบเอ็ด ของข่อยวันที่สิบเอ็ดพุ่นมันระงับข่อย
ถ้าเป็นมาเป็นเฮ็ด
เมื่อนั้นข่อยไล่อยู่สามคนเนี่ยเขาก็แยกว่าเอียงแล้ว
ใคร
ถูกระงับไล่อยู่หลังบ้าน
ใครเนี่ย
มีมีแต่เอฟซีเหรออยู่ห่สามคน
เข้าไปสิ
เออ
เขาอยู่หลังบ้านหนึ่ง
เอฟ ซี เบิ่งอยู่สามคนไล่แบบแบบว่าคนเบิ่งหน่อย แต่ว่าข้อยได้ของขวัญน่ะแบบสามสี่ร้อยเหรียญแล้วนะแล้วงานข่อยเสย
ไอ้ของเขาหลายคนเบิ่ง
เออได้ของขวัญหลายกว่าคนเบิ่งสงสัยอยู่สงสัยได้ของขวัญหลายกว่าคนเบิ่งอยู่โอ้เพิ่นมีอันนี้มาให้พร้อมตัวนี้ ที่กราบที่กราบ ที่กราบพระ
คนแถวบนยังอะไรแต่ว่า
เออ
คนหลายก็ตลาด
มื้อเช้าเขาเจ้าอยากมาเบิ่งอยากมาเบิ่งพากันเถาะดิ <laughs> พากันเถาะ
เอออีหลีนั่นนี่
โอ้อันนี้ข่อยแซวเจ้าเมื่อวานเนี่ย
ไปท่าแปลงแล้วว่า
ก็บ่รู้คือกัน
อ๋อครับผมนะ ก็โอ้มันตัดหญ้าตัดหญ้าตัดยุงไปนะครับ พี่น้องเนาะ <coughs> ผู้ใดมาตัดหญ้าแงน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 อยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะโอ้โหพญายสังโอ้ธุรการธุรการลานองค์ปู่นะครับ ผม ธุรการลานองค์ปู่นะครับ ผมคนใหม่นะครับ ผมเนี่ยครับ ผมได้มาตัดหญ้าตัดยุงอยู่นี่แหละครับ ผมนะไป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 อันเทปหลังคาให้มันแล้ว มาแล้วมาแล้วไปไปเฮ็ดหลังคามันแล้ว ธุรการ ธุรการลานองค์ปู่คนใหม่ครับผม <laughs> โอ้ยเต็มหน้าเลยเนี่ยไปหลังคา
ยังข้าวเลย
นั่นแล้วเฮ็ดปีกเฮ็ดหยังให้มันแล้วตัวแล้วค่อยได้อันสร้างไอ้แผ่นมาที่เดียว
อ่า
ธุรการหญ้าเต็มหน้า <laughs> ธุรการลานองค์ปู่ยาชิ
อะไรนะอันนี้อันนี้อะไรนะ
ธุรการลานองค์ปู่
เออการลานมันสูงมากเลย
คนใหม่ เออหญ้าเต็มหน้าเต็มยุ่งเด้อเบิ่งครับผมพี่น้องตัดหญ้าเลย
เจ้าของที่ที่
<laughs> เจ้าเบิ่งนี่
เขาเอิ้นว่าอะไร
เจ้าท่าไปครีมกันแดดเบิ่งหน้าขาวอองตอนไปครีมกันแดดที่พี่
ลุงก็หน้าขาวขึ้นแล้วนี่
เออ
หน้าขาวแล้วขนาดหยาด
เออหญ้าเต็มหน้าอยู่
เออมาแต่งก็ไปทุกอย่าง
<laughs> อย่าชี้หัวเราะเยาะเย้ย
เอาทุกอย่างอะไรเนี่ยเต็มหน้าแล้ว
มีคนอยู่ร้านกาแฟบ่ลุงลุงไอ้มีคนอยู่ร้านกาแฟบ่ครับ ผมร้านกาแฟครับผม
หญ้าเต็มหน้า
มาตอนเปิด
บ่ได้เปิดบ่โอ้เพิ่น
แบบรู้นี่
เพิ่นจะกินกาแฟแล้วเด้นี่บ่ทันได้เปิดจังได
ยังอีกไม่เรียบร้อยได้อีกเยอะเลยนะทำอะไร
อ่ะลงมานะฮะจัดการ
เราไปตรวจงานเลยบอส
ตัดก็ตัดให้เรียบร้อยไปทั้งหมดอย่าค้างคาไว้
เออ
เอาไว้
คนอื่นจะได้ไม่ต้องทำอีก
เมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี่อู้งานบ่ลุงพันธุ์เมื่อวานไม่อยู่ใช่ไหมเออเมื่อวานไม่อยู่น่ะเอออู้งาน วันนี้ลุงพันธุ์จัดการเลยอ่ะ
ไม่เอาตั้งแต่เมื่อคืน ดูให้
<laughs> ยกให้ยกหน้าที่ให้ยกยกหน้าที่ให้แล้ว
ยกยกนี่ให้แล้ว
โอ้ย
เอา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 
เอายังไม่แห้ง
เอา
ขนาดไม่ได้กินข้าวเช้ายังไม่แห้งเลยตอนนี้ เดี๋ยว
โอ้
ไปไปล้างหน้า
อัน ตัวได้อยู่สามเมตร มีต้องอัน แล้วพ่อเหรอ โยมเอามาใส่ตัวได้เอาบอกว่าเขาเอามาสองอันมันไล่มันคือกัน
หน้าก็คือกัน
ที่เอาไล่ใดผมเลยเอาไล่กันรับเข้าไป
คือบ่เอาแบบมันไปเบิ่งให้เจ้าเบิ่ง
ไปมาเนี้ยตรงแบบเรียบร้อย ไม่ต้องไปถามมันนั่นน่ะได้มาตรง คนทั้งเอาเงินใส่กระเป๋า เอาเอาถุงกระ
เอาเอาให้ป้าแตนแล้วก็เอาบิลให้เพื่อนนำเพื่อนยังถามหาบิลอยู่ซื้อของกันว่าฮะ
ข้าวแล้วให้ไปตัดหญ้าต่อ เอาที่นี่นี่นี่มันไปถึงยังไงอีกแล้ว มันเป็นไปโอ้จะให้ไม่ให้ ให้
กินไม่ข้าว
อันนี้ โอ้ยเสียงอยู่เลย
ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงเฮ้ยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงว่าซั่นนะบรรยากาศตอนเช้าตอนสายๆนะครับเอ้ยดอกเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดอกไม้นี้ทำไมมันแปลกๆดอก ดอกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่อยได้ดอกไม้แปลกๆอีกแล้ว ทำไมมันดอกออกซ้อนดอกลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ มันเคยมีอยู่ติแบบนี้ มาเบิ่ง ทำไมดอกชบามันออกดอกซ้อนดอกอย่างเงี้ย จะมาเบิ่ง ดอกอันนี้ดอกชบาเคยรู้จักอยู่บ่
โอ้เมียนครับ
เป็นหยังมันคือมีออกดอกซ้อนดอกแบบนี้เหรอ
เป็นเป็นเป็นอันนั้นมา
ข่อยบ่เคยเห็น
บอกโอ้ อันคือดอกไม้ธูปเทียนเลย
บ่นี่แม่ดอกชบาดอกดอกซ้อนดอกไหม
มันจะมี
เจ้าเห็นบ่เนี่ยมันซ้อนดอกเห็นบ่เนี่ย
ครับ
ปกติดอกชบามันจะออกได้แค่อันนี้เนี่ยเห็นบ่
มีหลายสายพันธุ์
โอ้สายพันธุ์นี่
เห็นว่าที่เขาบอกว่าดอกสองชั้นน่ะ
สาย สายพันธุ์นี่สิลักไป
อืม
อ๋ออยากได้
โอ้ยเยอะแยะกันเลย
อยากได้
อุ้ยพอเห็นสายพันธุ์หนึ่งนั่นสีงามดอกแง
เอ้ยเจ้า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 ปักให้ข่อยนะเจ้า
เออเอามาแต่แล้ว
อ๋อฮะ
ปักช้ำไว้ให้ข่อยแน่
ไม่ต้องพูดหรอก
เฮ้ยเป็นจะบอก
ได้ยินนะด้า
นะ
เจ้าปักช้ำไว้ให้ข่อยแน่
ได้ได้ได้
นี่เป็นแบบนี้
ตัดตัวไหนมันสูงเขาก็ตัดลง
รุ่นนี้ปลาคำบ่ได้รุ่นนี้คุณเงาเลย
อุ้ย
หาคุณงะ
เงาไปเลย
อันนี้มันปักช้ำได้อยู่
ดอกข้างคุณน่ะหลังกาแฟนั่นแห้งดอกไงแห้งงาม
ปากช้ำมันบ่ขึ้น
เออเออปักช้ำให้ข่อยแน่
เจ้า
อืม
ปักให้ข่อยแน่เด้อ
เสื้อค่อยนี้
ได้ได้
เออปักช้ำไว้เดี๋ยว
จ้ะ
ได้ยินบอก
จริงๆบอกตัดหลาย
เวลาเมื่อ
อ๋อทำกระทำค่ะ
เออเดี๋ยวเมื่อบ้าน เดี๋ยวเมื่อบ้านเดี๋ยวเมื่อบ้านเดี๋ยวจะไปหาคุณเงามันดิ
หลาย เอา
เดี๋ยวมันจำได้เดี๋ยวมันจำได้
รุ่นที่ปักช้ำน่ะมันเปื่อยรุ่นนี้ปักช้ำมันเปื่อยมันมีอย่างเดียวคุณ
ได้ บอก
เขาเจ้าสิจับได้
เปื่อยบ่เปื่อย
เพราะนี่อันนี้
เออเอาให้สำนึกนะจ๊ะ
<laughs> บอสนี่แหม่เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยมันดอกซ้อนดอกมันมันมัน เออปกติดอกมันจะเป็นแบบนั้นก็เออโอเคก็เห็นอยู่แต่ว่าแบบนี้บ่เคยเห็นนี่ไหม มันออกมาชัดกว่านี้
เจ้าก็เห็นทั้งนอกทั้งในทั้งที่สั่งมาหมดขวนนะนะไอ้เอ้ย
เอออันนี้ผมบ่เคยเห็นในดีดิ
นี่
จริง
โอ้ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต ไม่ดอกชบาส่วนมากผมก็เห็นอย่างเป็นมันมีชั้นเดียว หรือไม่ก็เป็นปุ้มปุ้มอย่างเงี้ยพี่
นอกข้างในนะ
เออเนี่ย ดอกปุ้มปุ้มอย่างเงี้ยเออ ดอกชบา แต่มันซ้อนขึ้นมาแบบนี้ไม่เคยเห็น เอาข่อยไม่เคยเห็นอีนี่นี่
เอาอัน ออกมาเขาสามชั้นได้ได้เยอะ
เลย
ตอนนอกตอนใน
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยนี่แล้วก็มันก็อยู่นี่มาเป็นปีสองปี
ไฟเขียวอยู่ด้านหน้าก็มี
เอาเหรอ
เอออยู่ข้างหน้าหลังร้านกาแฟนั่น
อืม
เอาขอบคุณอะไรอันนี้ก็เป็นมา
รักรักให้ข่อยเลยนะ
เอาไม่สิ่งนะ
บอกบ่เคยเห็นอีหลี
ครับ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 
อีหลี ก็ถึงได้ถามไงคนดูแลสวนน่ะเห็นบ่อยอยู่บ่
ถูกต้อง
เจ้าก็เห็นมาดอกกุหลาบ
ฮะ โอ้ยดอกกุหลาบจังสันก็เห็นอยู่ เป็นยังก็สิบ่เคยเห็นสาดอกกุหลาบบ่ซื่อ <laughs> โอเคครับผมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นอีหลีครับ เอฟ ซี โอ้โอเคสวัสดีครับ